กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับช่องไม่มีสาระนะครับวันนี้ผมก็ เลิกงามยามดีนะวันนี้เราก็จะไปเล่นกับลุงท็อปแล้วก็ราชาหล่อเท่นะครับผมใครรู้จักเขาก็น่าน่าจะรู้จักกันทุกคนนะครับราชาหล่อเท่และก็ลุงท็อปนะครับผมก็ยังไม่ค่อยสนิทกับพวกพี่ๆเขาเท่าไหร่นะครับผมก็จะทำการ พยายามเข้าเลขห้องตอนที่ลุงท็อปเปิดเลขห้องนะครับผมก็มาดูกันนะครับผมว่าผมจะเข้าทันหรือเปล่าไปกันท่านผู้ชมผมเข้าทันครับผมไปไปเล่นเกมกับลุงท็อปแล้วก็ราชาหล่อเท่กันไป
ได้นะเป็นโปรเจกต์ อาร์ วี นะ
ให้เพื่อนเราด้วย ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะ
หนูมีมหาเทพ อาร์ วี อยู่
ครับครับครับสวัสดีครับ
เพื่อนหนูข้างลุงท็อปมากตอนนี้จ้าขอบคุณครับผม
โอ้เหลือเสียง stream เข้ามาครับเดี๋ยวช่วยปิดเสียง stream หน่อยนะครับ
บอก ครับสวัสดีครับ
ไปไปกัน
โอ้เหลือเสียง stream เข้ามาครับเดี๋ยวช่วยปิดเสียง stream หน่อยนะครับ
โอ้ไม่ได้เล่นตั้งนานแล้วโอ้
อ้าวเกาะสวรรค์โอ้โหได้เล่นเกาะ
คิดถึงมากเลย
โอ้
สวรรค์ในรอบหลายเดือน
เล่นได้ก่อนสวรรค์
โห
ราชาหล่อเท่
เอาลงสีเนาะ
คิดถึงมากเลย
หมดแล้ว
เอาลงสีเนาะ
ไปไปเราเราจะลงลงท็อปลงลงกับลุงท็อปนะครับผมไป
ใช่ใช่ใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยใจเย็นๆกินกาแฟก่อนกินกาแฟก่อน
คุณดิดหวานพอมุนแยก
งุนหงิดอะไรงุนหงิดเล่นได้ก่อนสวรรค์ราชาหล่อ
มาโอ้ขอบคุณดอกกุหลาบยี่สิบสองดอก
กินกาแฟก่อนกิน
เท่
ครับขอบคุณมากครับ
กาแฟก่อน ป่าป่าโอ้ขอบคุณดอกกุหลาบยี่สิบสองดอกครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับผมโหน่ารักมากขอบคุณมากครับผม
ไป
ชื่ออะไรนะเนี่ย
ขอบคุณนะครับผมโหน่ารัก
อืมชื่อ
ไม่มีใครลงมาเลยอ่ะ
มากขอบคุณมากครับ
ครับภาษาอังกฤษลุงไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะ
ชื่ออะไรนะเนี่ย อืมชื่ออืมครับภาษาอังกฤษลุงไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะ
ไป
แอมสี่ลุงทอมครับผม
ครับขอบคุณมากครับผมมาจากแคลำดวนใช่ไหมสาขาไหน
เอฟ ซีลุงท็อปครับผม
ครับขอบคุณมากครับผมมาจากแคลำดวนใช่ไหมสาขาไหน
ผมไม่ใช่เจ้าของร้านครับ
โอ้โหไม่ได้ร้านครับผม
อ๋อครับครับรหัสแฟนหรือไง
อ๋อครับครับ
รหัสลูกค้าครับผม
รหัสแฟนหรือไง
รหัสอะไรนะ
รหัสลูกค้าครับ
รหัสลูกค้าออกครับผม ไปไงเราล้อเราไงเราเดินเรา
รหัสลูกค้าออกครับผม
รับแบกแรงเหรอ
ไปเราเราเราไงเราเดินเรา
ทำไมรหัสลูกค้า
อ่า
รับแบกแรงเหรอ
รู้จักช่องไม่มีสาระไหมครับ
ลุงไม่รู้จักช่องที่ <laughs> ช่องไม่มีสาระดิ
ลุงไม่รู้จักช่องที่เราเราไม่มีสาระ
เอง เอาเอารายละเอียดเลย
โอ้โห
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราเราทำอะไรอะทำไมเป็นช่องลูกค้า
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเราเราทำอะไรอะทำไมเป็นช่องลูกค้า
อ๋อมามามาดันแรกให้ลูกค้าขึ้นสี่ดาวครับผม
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ผมร่วงอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหอันนี้คือเรารับดันแต้มเลยนะเนี่ยฮัลโหล
โอ้โหอันนี้คือเรารับดันแต้มเลยนะเนี่ย
ตาแรกของ
ครับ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 ไม่เป็นไร
<laughs>
แป๊บนึงแป๊บนึง
ครับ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 ไม่เป็นไร
คอมมันดันง่ายนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
หรือว่า
เออเล่นในคอมมันดันง่ายนะใช่ไหม
ใช่ใช่เล่นในคอมมันดันง่าย
เขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังวิ่งไป
เขาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นหายใจเข้าลึกๆลุงใกล้ถึงแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังวิ่งไป
ครับผม
ใจเย็นหายใจเข้าลึกๆลุงใกล้ถึงแล้ว
โอเค
โอ้ยเต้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 หมดจัง
อ่ามามามาเล่นด้วยกันมา เราตึงแล้วแหละมา
มามามาเล่นด้วยกันมา
นี
เราตึงแล้วแหละมา
่ ทำไมคนมาลดไวยังเลย
ลุงนึกว่าเรารับแก้รหัสเปลี่ยนอะไรเงี้ยเลยมาเล่น
ปะปะ
เอา
นะ
ลุง
เอาทำไมคนมาลดไวอย่างเลยครับเนี่ย
นึกว่าเรา
ก็มีคอมก็เป็นนี่แหละ อ่าไม่เอา
ก็มีคอมก็เป็นนี่แหละ
อ๋อมีคอมก็ก็จะคอมจากรถไว
คนมันเหลือครึ่งแมปผมยังไม่ได้คิวเลย
เฮ้ยสองของควสองคว สวย
ใจเย็น
โอ้ยผมก็ยาวเร็วๆนะอย่าไปตัดผมนะเนี่ย ไว้มาเดินนะนะ
โอ้ย ผมก็ยาวเร็วๆนะอย่าไปตัดผมมาเนี่ย
เอาราชาหล่อเท
ไว้มาเดินมานะ
ไอ้บทให้อยากให้ยาวช้าๆก็ยาวช้าไอ้เร็วเกินไอ้บทให้ยาว
บทแล้วนะครับผม
ไอ้บทได้อยากให้ยาวช้าๆก็ยาว
เร็วๆก็ยาวช้าๆนะ
อืม
ช้าไอ้เร็วเกินไอ้บทให้ยาวเร็วๆก็ยาวช้าๆนั่นครับเคยเป็นไหม
เปลี่ยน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 
อืม
อืม
เป็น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 
ตอนนี้ผมยังไม่เจอคนเลยนะครับผู้ชม สวยไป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 กันไปกัน
อ่า ลงท็อปโนนหนึ่งลงท็อปโนนหนึ่ง
เราเรื่องหนึ่ง
ลุงท็อปโนหนึ่งลุง
เอามีสมมติว่า Free Fire ปิด
อ๋อลุงท็อปโนหนึ่งก็มา
ครับโนหนึ่ง
เตรียมไว้ไปเล่น
ลุงท็อปมีสมมติว่า Free Fire ปิดลุงท็อปมีเกมอะไรจะเตรียมไว้ไปเล่นไหม
ยังไม่รู้เลยครับผม
เอ้าลุง Free Fire จะปิดเหรอทำไม
แต่ก็ได้
ยัง
ทำไมถึง
หมดแหละ
ไม่รู้เลยครับผม
ตั้งคำถามแบบนี้เนี่ย
เกมไหนที่เขากำลังฮิตอ่ะก็คือเราจะเล่นตัวนั้น
แต่ก็ได้หมดแหละอืม
เราจะไม่ใช่ว่าเกมที่เราชอบนะเราต้องเล่นเกมที่เขาฮิตกัน
เกมไหนที่เขากำลังฮิตอ่ะก็คือเราจะเล่นตัวนั้น เราจะไม่ใช่ว่าเกมที่เราชอบ
อ๋อ
ใช่ไหม
นะเราต้องเล่นเกมที่เขาฮิตกัน
เออใช่
อ๋อ
ก็เราทำตรงนี้เป็นไอเนี่ยเนาะถึงว่า
ใช่ไหม
ถูกต้อง
ขอขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับขอบคุณมากครับ
ก็เราทำตรงนี้เป็นแต่เนี่ยเนาะถึงว่า
ก็ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับขอบคุณมากครับ
อืม ตื่นเต้นนะตื่นเต้นเล่นกับราชาหล่อเท่แล้วลุงท็อป
ขอบคุณฟ้านะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับ
ไปกัน
แล้วก็ขอบคุณคนนี้ด้วยนะครับนี่
ขอบคุณฟ้านะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับ
เราจะไปเขื่อนดูนะครับผมครับผู้ชม
แล้วก็ขอบคุณคนนี้ด้วยนะครับ
อะไรเนี่ยครับมาจากอีเจเหรอครับ
อ่าอะไรเนี่ยครับมาจาก
อ๋อหมายถึงหมายถึงชื่อชื่อเราใช่ไหม
อีเจเหรอครับ อ๋อ
อ๋อชื่อเจเหรอครับผมสวัสดีเจนะครับ
อ๋อหมายถึงหมายถึงชื่อชื่อเราใช่ไหม
โอ้เจน่ารักขนาดนี้เลยครับ
อ๋อชื่อเจเหรอครับผมสวัสดีเจนะครับ
สวัสดีเจ๊
โอ้ขอบคุณดอกกุหลาบสี่สองดอกนะครับผมขอบคุณ
โอ้เจน่ารักขนาดนี้เลยเหรอครับ
<laughs>
นะครับ เอ
โอ้ขอบคุณดอกกุหลาบสี่สองดอกนะครับผมขอบคุณนะครับ เอ
โอ้ยเขาส่งดอกกุหลาบกันเต็มเลยอ่ะ เฮ้ยมีตัวเอาแตก
อืม
สวย เฮ้ยผมไม่เห็นเลยห้องผู้ชมเมื่อกี้
ส่วนคนไหนที่จะขึ้นแดงกับลุงท็อปให้ ไอ ดี มานะครับเขียนคะแนนนะให้ดีแล้วเดี๋ยวลงให้
บอทป้าน่าจะเป็นบอทแหละห้องผู้ชมแต่ยิงแรง
ส่วนคน
ลูกแคนลง add
มากเลย
ไหนที่จะขึ้นแดงกับลุงท็อปให้
ไว้อะบิ๊กบอสเอง
ไอ ดีมานะครับเขียนคะแนนแล้วให้ดีแล้วเดี๋ยวลงให้ลูกแคนลง
add add คนใกล้ขึ้นแดงให้ลุงหน่อยดิ เดี๋ยวรอบบ่ายสามจะได้ไม่ต้องหารีบดัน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 ไปเลย
add ไว้อะบิ๊กบอสเอง add add คนใกล้ขึ้นแดงให้ลุงหน่อยดิ
โอเค
จับเข้าตี้เราเลย
เดี๋ยวรอบบ่ายสามจะได้ไม่ต้องหารีบดัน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 ไปเลย จับเข้าตี้เราเลย
คนไหนจะเล่นดันแดงกับลุงบอกนะครับ
คนไหนจะเล่นดันแดงกับลุงบอกนะครับ
หรือตอนนี้เลยก็ได้นะ
มีตัวมีตัวข้างหน้ามีตัวนะข้างหน้ามีตัวนะ
เออหาหายหน่อยดิหายหน่อยดิ
หรือตอนนี้เลยก็ได้นะ
เข้าเข้าเข้าแค่นัดเดียวอ่ะ
เออหาหายหน่อยดิหายหน่อยดิ
แตงกวามาแล้วสวัสดีแตงกวาครับสวัสดีนะวันนี้วันเสาร์นะครับผมใครยังไม่ทำการบ้าน
มาดิมาดิมาดิ
แตงกวามาแล้วสวัสดี
เอา
ทำการบ้าน
แตงกวา
โห
ด้วยนะ
ครับสวัสดีนะวันนี้วันเสาร์นะครับผมใครยังไม่ทำการบ้าน
อุ้ยเจ็บนะเจ็บนะ
ส่วนใหญ่ชอบ
ทำการบ้านด้วยนะพวกเราอ่ะ
มาดิมาดิด่าเลยนะด่าเลยนะ
เฮียลุงท็อปเขาไม่
ส่วนใหญ่ชอบ
อะไรนะ
หนูเลยอะ โดน
ลุงทอมเขาไม่อ่านคอมเมนต์หนูเลย
มามา กะแล้วไป
อ๋อลุงน้องขอโทษ
ไม่โดน
ลุงท็อปเขาไม่อ่านคอมเมนต์หนูเลย
คอมเมนต์ลุงเยอะ
อ๋อลุงน้องขอโทษคอมเมนต์ลุงเยอะ
มาดิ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 ปะแบะ
คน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 
ปะแบะหัวแตกโอ้โหแดงแป๊ด โอ้ยอันนี้อันนี้ตัวตึงอ่ะเนี่ย
Double kill.
แคนโคคอปปี้ด้วยคอปปี้
เอ้า
โอ้ยทำไมคนมันเหลือน้อยยังเลยครับผู้ชม
โกงลุงท็อปโถ่เอ้ย
เอ้า ผมว่าแล้วทำไมมันยิงไม่คมลุงท็อปโถ่เอ
ทำไม
ผมเอาตัวอ้ดัมมาอดัมนี่ตัวอ
ย
อะไรเนี่ย
ดัมไม่มี skill
เกิดอะไรขึ้น
ผมเอาตัวอดัมมาอดัมนี่ตัวอดัมไม่มี
ทำไม
อาดัม
skill
อ๋อราชาหล่อเท่เอาเอาอดัมมาเลยเนี่ย
อาดัม
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดันเลยดันเลยเฮ้ย
ไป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  ไปลงท็อปล่วงนะลงเอ้ยลาลาลาราชาหล่อเท่ล่วง ผมผมต้องขึ้นไปช่วยนะผมต้องขึ้นไปช่วยนะ ไอเห็นละเห็นละเห็นละ มาดิเปิดแบะหัวแตกโอ้โห ช่องไม่มีสาระไม่เคยพลาดบอกเลย ไออีคิวก็ให้เขาไปนะ
ใกล้แดงแล้วครับ
ผมให้ไปกับผมไม่ทำไมเล่นง่ายอย่างเลย
อีคิวให้เขาไป
แบกเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานแอดไปนะครับลุงสู้ๆขอบคุณแตงกวานะ
ร้อย
แปลกเลยครับ
ไม่มีใครใกล้ขึ้นแดงแล้วบอกบอกลูกแคนหน่อยชื่อบิ๊กบอสนะครับเนี่ยแต่เขาจะแอดเพื่อนไปรอลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานแอดไปนะครับลุงสู้ๆขอบคุณแตงกวานะ ไม่มีใครใกล้ขึ้นแดงแล้วเอาบอกบอกลูกแคนหน่อยชื่อบิ๊กบอสนะครับเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแอดเพื่อนไปรอลุงเฮ้ย
ตายตายลุงตาย ตายบอดโอ้โหโคตรเจ็บ
ตายตายลุงตาย
ผมเพิ่งได้สะโอ้ยเอ้ย
ตายบอดโอ้
โอ้โหหลับ
โอ้ลุงท็อ
โหโคตร
หลบหลัง
ปล่วง
เจ็บ
ลงต้นไม้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถ้ามันจะขนาดนี้นี่นะ
โอ้โหหลับหลบหลังลงต้นไม้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ยิงแล้วเดินหนีด้วยใจร้าย
ถ้ามันจะขนาดนี้นี่นะ
ลุงท็อปล่วงนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปชุบไป
ยิงแล้วเดินหนีด้วยใจร้าย
ฝากชุบด้วยนะ ลาก่อน
เดี๋ยวชุบให้ครับผม
ฝากชุบด้วยนะ
ขอบคุณมากครับ โอ้โหบอทยิงเจ็บจริงนะบอทบอทเนี้ยบอทยิง
ขอบคุณมากครับ
นี่ขอบคุณมากครับ
เจ็บอะ
โอ้โห
เอาสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีที่รักนะมาถึงก็หัวเราะเลยนะ
บอด ยิงเจ็บจริงนะบอดบอดเนี้ยบอดยิงเจ็บไหม
ยิงเจ็บยิงเจ็บ
เอาสวัสดีสวัสดี
เล่นด้วยครับ
มาก
ครับสวัสดีที่รักนะมาถึงก็หัวเราะเลยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไดมอนด์สองเองค่ะเดี๋ยวดันมาก่อนนะครับผม
เต้นด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับไดมอนด์สองเองค่ะเดี๋ยวดันมาก่อนนะครับผม
เพราะว่าแบ่งแรงไม่กี่คนนะครับ
โอเค
เมื่อวาน
เพราะว่าแบ่งแรงไม่กี่คนนะลุงท็อป
ไปชุบไปชุบชุบลุงท็อปกันนะครับผมผู้ชม
จำไม่ได้ประมาณสองคน
เมื่อวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอลุงท็อปตายก่อนนะ
เนี่ยแหละครับสองคนสามคนประมาณต่อวัน
จำไม่ได้ประมาณสองคนเนี่ยแหละครับ
อืมเดี๋ยวนี้เด็กๆอยากให้
โอเค
สองคนสาม
ผม
เรียบร้อยเรียบร้อย
คนประมาณต่อวัน
เด็กๆแดงเยอะแล้วส่วนใหญ่ก็อยากให้ผมสร้างห้องให้เขาบอกสนุกดี
เดี๋ยวนี้เด็กๆอยากให้ผม เด็กๆแดงเยอะแล้วเด็กก็
ไป
ไล่ยิงกันสนุกดี
อยากให้ผมสร้างห้องให้ก็บอกสนุกดี
เรียบร้อยเอาเอามีภารกิจเหรอซื้อตาล่าไม่ได้งั้นซื้อผมผมซื้อโดนแทนเขาแล้วกันนะไปไปไป
ไล่ยิงกันสนุกดี
ขอคำคมหน่อยลุงเอาแบบไหนอ่ะ
ไปมีตัวมีตัว
ขอคำคมหน่อยลุงเอาแบบไหนอ่ะ
เอาคำคมอะไรผมยิงอยู่ หัวแตก
Quadra kill.
สำคัญกับสำรองมุมมองมันต่างกันเฮ้ย
เดี๋ยวดู แทงแทง
เดี๋ยวดู
ดู
แทงแทง
เกงในยังมา
คำคมบาดใจ
<laughs>
จริงๆในบาดตูด
กางเกงในบาโต
เพลงยังมาตัว
ไปไปไป ผมมึงได้สี่คิวนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยเผื่อเหมือนเหมือนในบ้านจะมีตัวนะเหมือนในบ้านจะมีตัวผมได้ยินเสียงเท้าท่านผู้ชม
เออหายหน่อยดิหนูเดียใครใกล้ขึ้นแดงคอมเมนต์เลยนะครับผมเดี๋ยวลูกแคร์ลุง
มาดิมาดิมาดิเอามาดิเอามาดิ ผมไม่กลัวผมไม่กลัว
add ไปให้
มาดิ
เออหาย
นะครับผม
เปิดแบะหัวแตก
หน่อยดิเดียใครใกล้ขึ้นแดงคอมเมนต์เลยนะครับผมเดี๋ยวลูกแคนลง
Dominating.
add ไปให้นะครับผม add แล้วรับ add ด้วยล่ะ
ยามขอคำคมเด็ดๆหน่อย
อ๋อมันมันเจอแต่บอทอะครับผู้ชม
อาจารย์ไปลุงท็อปหนึ่งคำคม
พยายามขอคำคมเจ็บๆหน่อยเพิ่งอกหักมาอ่ะจัดไปลุงท็อปหนึ่งคำคม
เพิ่งออกมามา
อ่าลุงท็อปหนึ่งครับคม
เพิ่งอกหักมา
เอาอะไรดีวะ
คำคมอะไรดีอะ
เพิ่งอกหักมาเหรอ
เอาอะไรดีวะ
อื
เพิ่งอกหักมาเหรอ
ม
อืม
เอาล้มเลยเอากำลังเลย
คำคมอะไรอะ
เดินด้วยกันมาตั้งนาน
เอาล้มเลยเอากำลังเลย
เอาเอาลุงท็อปล่วง
เพิ่งรู้ ว่าเราแค่มาส่ง
เดินด้วยกันมาตั้งนาน เพิ่งรู้ว่าเราแค่มาส่ง
เจโด โอ้ยจะตาย
โอ้โห
จะตายหมอกลุง
โอ้โหคำคมบาดใจหัวแตก
โอ้ โอ้ยจะตายจะตายหมอกลุง
เรียบร้อย
Unstoppable.
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหมาก็ลุงท็อปก็เอาเลยนะ
เรียบร้อย ไปแล้วไปแล้ว
เหลือเก้าคนนะครับผม
ไอ้มีตัวอีกตัวนึงอีกตัวนึงมาดิมาดิ
เก้าคนนะครับผม
มาดิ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 ออกมาสิ มาดิมาดิ หัวแตก โอ้ไม่มีใครอยู่ช่องไม่มีสาระได้โอ้ถ้าเล่นในคอมแบบนี้เนี่ยถ้าเล่น
ครับบอบอบอ
เหมือนเจอบอทเลยครับเรา
Rampage.
อ๋อไม่ได้เล่น
ลุงลุงได้เล่นกับ
บอบอบอ
กับใบเฟิร์นบ้างไหมครับ
เล่นกับใบเฟิร์นเหรอ
อ๋อไม่ได้เล่นเลยครับผมเนี่ย
นี่ลุงก็แบกเด็กขึ้นแดงอยู่ไม่ค่อยมีเวลา
ใบเฟิร์นใครอ่ะ ขออภัยที่ไม่รู้นะ
ลุงก็แบกเด็กขึ้นแดงอยู่ไม่ค่อยมีเวลา
ข้างบนข้างบนนะข้างบนนะราชาหล่อเท่โดนผมไม่รู้ว่าจะเขาจะไหวหรือเปล่าโอเคเรียบร้อยนะ ไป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 กันเลยนะครับคุณผู้ชม
รัก หัวใจแต่เขาทิ้งไปอย่างไรค่า
รักเขาสุดหัวใจแต่เขาทิ้งไปอย่างไรค่า
โอ้โห โคตรคม
เดี๋ยววันหนึ่งน้อง move on ได้น้องก็จะนี่เองแหละ
อ๋อต้อง move on ได้น้องจะคิดเองอ๋อ
แย่แพ้
แต่จะรู้ออนไม่ได้นะครับผมเนี่ยคือแบบไม่มีใครมาแทนที่เขาได้เลยอ่ะเออเขาดีไป
โอ้
เดี๋ยวสักหน่อยเราก็ move on ได้ครับผมแล้วพอเราย้อนกลับมาเราจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องขำๆนะครับ
เดี๋ยวสักหน่อยเราก็ move on ได้ครับผมแล้วพอเราย้อนกลับมาเราจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องขำๆ
อืม
อ่าใช่พอ
ครับ
อ๋ออุ้ยอุ้ยโคตรคมอ่ะท่านผู้ชมไอ้มีตัวมีตัวมีตัว
move ได้ปุ๊บเราจะมองเอ้าเฮ้ยทำไมลุงต้องไปชอบไอ้คนอย่างนี้ด้วย
พอ move
อะไรอย่างนี้เลยนะ
ได้ปุ๊บเราจะมองเอ้าเฮ้ยทำไมลุงต้องไปชอบไอ้คน
เปิดแบะหัวแตก หัวแตก
เออถ้าเมื่อไหร่
อย่างนี้ด้วยวะ
move ได้ปุ๊บนี่จะมัน
อะไรอย่างนี้เลยนะ
ทำไปเพื่อ
จะเป็นเรื่องตลกเลยนะ
ทำไปเพื่อ
เออถ้าเมื่อไหร่ move ได้ปุ๊บนี่จะมันจะเป็นเรื่องตลกเลยนะ
ทำไม่ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอ
ตายนะ
Killing spree.
สักหน่อยเดี๋ยวก็ได้นะ
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงมาดิมาดิ
ทำไม่ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอสักหน่อยเดี๋ยว
หัวแตกโอ้โ
Killing
ก็ได้นะ
หอย่างคมช่องไม่มีสาระ
spree.
ไอเพียตก
เรียบร้อย
ร้อย
ยิงโหดเลยลุงชอบแย่งคิวครับผม
ร้อย
ชอบแย่งคิวครับผม
โอ้โห
เออ
เรียบร้อยนะครับผม ไอ้ทำไมมันบวกน้อยเลยบวกแค่สี่สิบสี่คะแนนแรงบวกหนึ่งเองเหรอ
ไม่เคยผิดครับลุงท็อปแย่งคิวหมดเลย
ไอ้ทำไมมันบวกน้อยเองเลยครับคุณผู้ชม
เออโอ้บวกดีขนาดนี้กับคอม
โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับเล่นกับลุงท็อปกับราชาหล่อเท่นะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะวันนี้ใครสนุกมากเลยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณ
อ่าเด็กใกล้แดงมาเลยนี่
เหลือแต้มเยอะเปล่า
มากเลยนะครับวันนี้ก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สิบสี่แต้มผมจะขึ้นสี่ดาวแล้วไปของอะไรเถอะ
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มา โอเคครับเดี๋ยวเราชุดใหม่เข้ามานะครับผม อ่าชุดใหม่